การปั่นจักรยานเนี่ยสมมติเรามีทริปทริปหนึ่งที่มีเป้าหมายว่าเราจะปั่น สองพัน โล เราจะไม่สามารถปั่นจักรยาน สองพัน โลในรวดเดียวได้ ถ้าเราไม่ได้มีการฝึกซ้อมมาก่อน คล้ายๆกันกับการลงทุน หรือแม้แต่การวางแผนการออม เราอาจจะมีเงินน้อยๆในวันแรกๆ แล้วเราคิดว่าจากวันที่เรามีเงินน้อยๆ เราจะเป็นเนรมิตให้มันมีมากก็เป็นไปไม่ได้ มันก็คล้ายๆกับการสะสมระยะทางในการปั่นจักรยาน พี่เคยเป็นพยาบาลมาก่อน เป็นพยาบาลที่ค่อนข้างเห็นชีวิตตัวเองในระยะยาว มีเป้าหมาย วางแผนที่จะเกษียณด้วยการลงทุนในหุ้น ในการที่เราเป็นข้าราชการเนี่ย บำนาญเนี่ยมันจะเป็น passive income ตัวหนึ่ง แต่มักจะไม่ค่อยพอ พอมาเจอการลงทุนในหุ้นเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ เพราะว่าเราสามารถค่อยๆสะสมเงินเข้าไปได้ แต่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้หวังอะไรมาก พี่หวังแค่ว่าพี่เกษียณแล้วอาจจะมีปันผลมาเติมสักเดือนละหมื่นนึง ก็พอใจแล้ว พี่ก็เลยเริ่มศึกษาการลงทุนในหุ้นเลย ก็ยาก เราไม่มีความรู้พื้นฐานในด้านการเงินอะไรอย่างนี้เลย บางทีพี่อ่านหนังสือถึงเช้า แล้วมันไม่ได้ง่าย อ่านหนังสือไปเนี่ยพี่ต้องเปิด Google คู่กันไปด้วย แล้วพี่ก็มีปากกาอยู่อันนึง จดคำว่าค่า พี อี เข้ามาใส่ในหนังสือที่เราอ่านเจอ เพื่อที่ว่าเวลาเราเปิดอ่านซ้ำอะเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไปหาว่าตัวเลขอย่างเงี้ยมันจะมาจากไหน ค่า ดี อี หนี้สินต่อทุน D คืออะไร E คืออะไร ช่วงแรกๆอ่ะมันจะยากเสมอ แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วอ่ะในที่สุดมันจะอยู่ตัว พี่ก็จะแบ่งพอร์ตเป็นกองหน้า กองกลางและกองหลัง ตอนที่พี่ลงทุนแรกๆเนี่ยอาจจะมีหุ้นกองหน้ามากหน่อย แต่ณตอนนี้อายุเรามากขึ้นเรื่อยๆ พี่จะให้ความสำคัญกับหุ้นกองหลังมากที่สุด หุ้นกองหลังจะเป็นหุ้นปันผลสูง ซึ่ง เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็สามารถมีปันผลที่พอเลี้ยงชีพแล้ว อีกส่วนหนึ่งสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมาลงทุนในหุ้นกองหน้าและกองกลาง อาจจะเป็นหุ้นที่เอาไว้ทำส่วนต่างของกำไรที่เรียกว่า capital gain แล้วเมื่อได้ capital gain ปุ๊บเนี่ยพี่ก็เอา capital gain กลับไปซื้อหุ้นกองหลังไว้อีก ดังนั้นเนี่ยกองหลังของพี่จะโตขึ้นเสมอ ตอนนั้นก็คือพี่มีปันผลมากพอ จริงๆมันมากพอตั้งแต่ก่อนที่จะเกษียณแล้ว พี่เห็นสิ่งเหล่านี้หมดตั้งแต่วันทำงานแรกๆแล้ว พอวันที่เราลงทุนสำเร็จดีแล้วเนี่ย พี่ไม่หุนหันพลันแล่นที่จะลาออก อยู่ให้ครบ ยี่สิบห้า ปี ให้ได้บำนาญด้วยดีกว่า แม้พี่จะได้บำนาญแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ก็โอเค หลักๆเรามาจากปันผลจากหุ้น ปันผลมันเพียงพอ คือจุดที่ตัดสินใจลาออก มันจะย้อนกลับมาที่บอกว่าให้เงินน่ะมันทำงานแทนเราแม้ยามหลับ บางทีพี่ไปปั่นจักรยานพี่ก็ชอบโพสต์ว่าให้เงินทำงานแล้วตัวเราก็ไปปั่นจักรยานอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนเข้ามาแซวบอกโอ๊ยไอ้คำนี้มันเป็นคำที่น่าอิจฉาจังนะไลฟ์สไตล์นี้อะไรเงี้ยซึ่งจะบอกว่ามันไม่ได้นั่งมโนแล้วเกิดขึ้นได้ มันจะต้องสอดคล้องกับการกระทำของเราด้วย ก็คือพี่ก็วางแผนการเงินมาอย่างดี ถ้าถอยกลับไปแล้วพี่รักการปั่นจักรยานซะจนแบบเราไม่วางแผนการเงินอะเราอาจจะไม่มีวันนี้นะ คือพี่ไม่ได้อยากมีชีวิตที่ ร่าเริงในวันแรกๆแล้วต้องมาร้องไห้ทีหลัง พี่อาจจะยอมมีชีวิตที่ร้องไห้ในวันแรกๆก่อน <laughs> ทุกข์ทรมานก่อนแล้วก็เราจะไปตาเป็นประกายในวันหลัง